เฮตุคอนเทนต์ดีมีไซส์ไปกว่าครึ่งเจ้าฮู้บอกว่าคนที่เกิดอยู่ในวงการออนไลน์และคนที่สามารถที่จับเงินอยู่ในอากาศอยู่ในออนไลน์นี้ได้คือคนที่ฮู้วิธีการเฮตุคอนเทนต์และเข้าใจวิธีการเหตุตรงนี้และถามมื้อนี้นี่นะเจ้ามาเหตุออนไลน์และเจ้าบอกเข้าใจเจ้ายังง,งูงูปปาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ครูบอกเลยว่าเจ้าจะพลาดเงินในออนไลน์โคตรหลายเลยและมื้อนี้ครูจะมาให้ฉิกบางอย่างในการที่เจ้าจะสามารถเอาไปต่อยอดได้นะสิ่งแรกเลยการทเฮตุคอนเทน ต้องมีอยู่3องค์ประกอบนี้หนึคือเนื้อหา2คือหัวขอ้อ3คือภาพรวมความสบายตาความงามเนาะครูจะเว้าตัวที่หนึก่อนข้อที่1เนื้อหาเนื้อหาที่เจ้าทรงออกไปที่เจ้าเว้าออกไปต้องเป็นเนื้อหาที่คนฟังแล้วหู้สึกอย่างบางอย่างกับเจ้าบอาจะเป็นหู้สึกหักหู้สึกสลาดขึ้นหู้สึกมวนหู้สึกว่า เบิ่งแล้วได้อีอย่างบางอย่างเจ้าต้องมีสิ่งเหล่านั้นให้กับผู้ฟังของเจ้าเนื้อหาเป็นสิ่งที่สาคัญเพราะว่าถ้าเจ้ามาแบบกินข้าวเปียกแล้วไล่สดจริงสิงนะหรือว่าเจ้ามาแบบอ่าลูกให้ก้มลูกนอนแล้วมาไล่สดสินะมันมันไล่สาระมันมีผิยแข็มาเบิ่งเจ้าแต่ถ้าสมมติว่าวิธีการก้มลูกจังไหนให้ลูกนอน ให้ลูกเจ้าแบบหลับงายนอนระบบสะดุ้งอีกอย่างเสียคนอย่างเบิงเห็นบรอฉะนั้นแล้วเจ้าต้องเห็ดอย่างให้มันค้นที่เนื้อหาในการเห็ดของเจ้าเห็ดคอนเทนต์นั้นให้เขาเจ้าได้อย่างบางอย่างกลับไปเจ้าจึงจะสามารถที่จะหให้คนอยากเบิงเจ้าเบิงเจ้าแล้วเสียเวลาสีวิตบอ่อหรือเบิงเจ้าแล้วได้อย่างไปบอ่อ ตรงนี้เจ้าต้องเป็นคนไปขิดต่อว่าจะเห็นแนวใดเนาะและสิ่งที่สองคือหัวข้อหัวข้อนี่จําเป็นต้องมีเพราะว่าหัวข้อมันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนให้คนอยากเบิงถ้าคนเลื่อนเห็นเจ้านี่นะข้าเจ้าให้โอกาสเจ้าเพียงแค่ป่ายนิ้วมือถ้าเจ้าบ่มีอย่างที่เกี่ยวข้องกับขาเจ้าขาเจ้าปื๊ดเจ้าหนีเลยนะป่ายนิ้วนี่นะปึ๊บหนีเลยนะฉะนั้นแล้วหนะเจ้าต้องมีหัวข้อให้กับเจ้าเบิงเบิงเจ้าสิ่งที่สามสิ่งที่สําคัญคือภาพหลัก ที่สบายหูสบายตาเหตุให้ค้นเบิ่งแล้วเออเราแบบหน้าเสือถือเนาะบอว่าจะเป็นการแต่งตัวบอว่าจะเป็นคลิปต่างๆที่เจ้าอ,อลงที่บูดูจนเกินไปนะขดโทษนาะที่ว้าตรงๆคือการแต่งหูการตัดต่อที่มันเป็นมืออาซีพและการดูแลห่างกายเจ้าการแต่งตัวเจ้ามันเบิ่งแล้วมันคือมีรสนิยมมันเชตุให้ค้นที่เบิ่งแล้วเขาเจ้าหูสึกว่ามันหน่าเสือถือ จำเป็นต้องมีนะสิ่งเหล่านี้เพราะว่าค้นนี่นะตัดสินกันเพียงแค่ห้าวินาะทีเท่านั้นทีคนเบิ่งเาขาข้าเจ้าจะว่าเขาเป็นคนที่อยากล้มตอ่อบ่าอยากล้มตอ่อเบิ่งกันแค่แป๊บเดียวเจ้าต้องเหตให้ตัวเจ้านีสะอาดหูสะอาดตาตาตาัดต่อแตง่งหูภาพการแตง่งตัวอย่างเจ้าต้องดูดีมันคือภาพหลักของตัวเจ้า ว่าซิซะฉะนั้นแล้วถ้าไผ่ยอยากที่จะเห็นออนไลน์แล้วให้มันได้ขายะนะเจ้าจําเป็นที่จะต้องมาใส่ใจในเรื่องนี้และถ้าไผ่ทีฟังแล้วแล้วอยากที่จะพัฒนาเรื่องนี้ให้มันเลิกขึ้นไปพอสิ่งที่ครูมาว่าวนี่มันเพียงแค่ผิวเผินเล็กๆน้่ยๆเนาะถ้าหากว่าเจ้าอยากฮู้เลิก เข้าไปกนนีว่าต้องเหตุจังหดแดดวิธีเหตุหนึ่งสองสามสี่เห็ุจังหดแดดครูแนะนําเลยคอสน,นี้เป็นคอสยิ่งแอดปังให้ดังด้วยตัวเองคอสนี้รวบรวมในการวิธีการเหตุทุกๆยางว่าจะเป็นคอนเทนต์วิธีการแตงหูตัดต่อว,วิธีการเว้าหน้ากล้องวิธีการยิ่งแอดแบบใดให้ค้นเข้ามาหาเขาทุกอย่างที่ครูตรุกตาเว้ามานี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเนาะแล้วถ้าหาว่าไผ่ทีอยากเฮียนพิมพ์คําว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินครูตรุกตาก่อน ได้เลยว่าอยากที่จะเฮียนแบบไดสนใจแบบไดสามารถทักเขามาถามแล้วทา,ายที่ทักเขามาถามแล้วแอดมินครูถามหลายสอบถามหลายคือเรื่องปกตินะเพจครูตุกตานี่จะบุกคือเพจอื่นครูจะถามรายละเอียดก่อนถามว่าเจ้าเห็ดยังมาเจ้าทำอีอย่างมาก่อนเพื่อที่ครูจะได้หู้ว่าสิ่งที่ครูมีนี่ซอยเจ้าได้แทบบ่ทำมันซอยบย่ได้ครูกับบ่อยากได้เงินเจ้าเนาะถ้าหากว่าเจ้าอยากที่จะรุยอยากที่จะเห็ดให้ความหัวม,มือกับแอดมินครูแล้วเจอกันในคอร์สสำหรับคลิปนี้สบายดี